สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้แม่ค้าจัดเซตมาจัดโปรให้พี่ๆนะคะ มีอะไรกันบ้างมาชมกันนะคะ จะมีงานจกนะคะแม่ค้าคัดมาเนื่องจากมันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะ ได้รับการตอบรับดีนะคะ ขายดีนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นจก 12 นิ้วนะคะ สีคลาสสิกมากนะคะ มีไหมซิ่นมีนกต่ออายุนะคะ เชิงต่อเป็น มีการเล่นสีตรงเชิงนะคะ ทุกอย่างตามแบบเบ้าโบราณนะคะ ผืนแรกลายแรกหงส์ดำเชียงแสนนะคะ รุ่นนี้790 บาทนะคะแม่ค้าจะมาอัดวิดีโอให้พี่ๆในราคา690 บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งนะคะ690 บาท ฟรีค่าจัดส่งนะคะ สุดคุ้มนะคะ ผ่านวิดีโอนี้ไม่ผิดหวังนะคะแม่ค้าบอกเลยว่าเป็นผืนแรกที่ ลูกค้าให้ความนิยมกันมากๆนะคะ690 บาทส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวมาดูผืนต่อไปนะคะ ผืนต่อไปอันนี้เพิ่งหมดเครือนะคะเพิ่งหมดเครือแล้วก็กำลังเอาเครือไปสืบแล้วก็จะรอสักช่วงหนึ่งนะคะ เป็นลายที่ไม่เคยเหลือติดร้านเช่นกัน เป็นลายที่ ได้รับความนิยมแล้วก็ คุณภาพและฝีมือช่างนะคะ การันตีนะคะ แน่นมาก ลายขามดส้มนะคะ ลายขามดส้ม790นะคะแม่ค้าให้690 บาทฟรีค่าจัดส่งเช่นกันค่ะ มีไหมซิ่นมีนกต่ออายุนะคะ อันนี้เพิ่งตัดมาจากหน้ากี่ทอเลยนะคะ ยังไม่ได้พับข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพับข้างให้นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากรับตีนจกไป ออกแบบนะคะ ไปใส่ซิ่นไปตัดเสื้อตัดกระโปรงนะคะ หรือว่าตัดกระเป๋ามีไอเดียมี ผ้าที่ แมทกันนะคะ บอกเลยว่า690 บาทนะคะ คุ้มค่ามากสำหรับลายขามดส้มและขามดแดงนะคะ ผืนที่2ทุกอย่างนะคะ ในลายแม่ค้าพยายาม เก็บให้มันตามแบบเบ้าโบราณนะคะ ตามแบบเบ้าโบราณให้มากที่สุดนะคะ นะคะ ผืนต่อไปผืนนี้สวยหวานนะคะ ลายหัวใจ ลายหัวใจ นะคะ ซึ่ง เป็นจก15นะคะ พี่ๆค่ะ ลายหัวใจเป็นจก15ค่ะ เป็นจก15สีคือคลาสสิกมากนะคะ พี่ๆค่ะจก15นี่เราขายกันอยู่ที่ 890ใช่ไหมคะ890นี่แม่ค้าถือว่าเป็นราคาส่งนะคะพี่ๆค่ะ เป็นราคาส่งแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเราซื้อขายกันแบบแม่ค้าเราก็จะขายกันประมาณนี้นะคะ ผ่านวิดีโอนี้เราให้800ถ้วนได้ไหม เนาะ แต่มันสวยมันว้าวมากเนาะเพราะว่า แม่ค้าการันตีมันเป็นจกใหญ่ที่ ช่างเราคุณภาพนะคะดูการเล่นสีนะคะ แล้วก็ จกจะแน่นเลยนะคะจกจะแน่นเลยนะคะการันตีคุณภาพค่ะรับประกันนะคะผืนที่3ไหมคะให้800แล้วไหมคะการันตีเลยว่าเป็นจกใหญ่15นิ้วราคานี้ นะคะมัน คุ้มค่านะคะเพราะว่าราคาส่งจริงๆนะคะของเขาจะค่อนข้างราคาสูงนะคะจก19เรามาดูกัน สำหรับจก15อีกลายหนึ่งอันนี้ก็เป็นลายนิยมเช่นกันโบราณนิยม ให้800เนาะได้นะคะอันนี้ลายขันดอกนะคะลายขันดอก จกใหญ่15นิ้วค่ะมีหมายสิ้นมีนกต่ออายุนะคะเป็นลายขันดอก นะคะ ตัวลายขันดอกถือว่าเป็นลายโบราณนิยมนะคะของอำเภอลองนะคะอำเภอลองจะมี ลายโบราณโบราณที่สืบสานกันมานะคะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในลายโบราณนิยมนะคะ ขันดอกนะคะ800 บาทนะคะถือว่าเป็นราคาส่งเลยนะคะ ต่อนะคะที่จกอีกผืนหนึ่งวิดีโอมันจะยาวมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่ค้ายังไม่ได้ศึกษาว่าอย่างใน YouTube อะค่ะถ้าอัพเกิน5นาทีก็มีปัญหาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมาเป็นช็อตๆอย่างนี้ดีกว่า นะคะผืนต่อไปอันเนี้ย <laughs> จริงๆมันเป็นลายโบราณเลยนะคะ แม่ค้าก็ให้ราคาส่ง800ก็ได้ค่ะ ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าเป็นจกใหญ่15นิ้วนะคะนะคะให้ชมตัวลาย เผื่อพี่ๆมี ไอเดียนะคะหรือว่าจะจับแมทกับจริงๆเรา ทอมาแมทกับตัวผ้าซิ่นดอกแก้วตรงนี้นะคะ จับแมทได้เลยนะคะ จับแมทได้เลย นะคะ800 บาท นะคะราคาส่งเลยนะคะ จริงๆจะเอามาแมทกับตัวนี้ก็ได้นะคะตัวนี้ก็ได้นะคะหรือตัวนี้ก็น่าจะยังได้อยู่ แต่ข้ามน้อยไปอ่ะเรามาดูตัวซิ่นกันนะคะ นะคะยังไม่ได้ย้ายผ้านะคะเอา ตราบใดที่ น้ำยัง ไม่หมดฤดูฝนนะคะเพราะว่ากลัวความเสียหายนะคะผ้าเราราคาสูง อันนี้จะเป็นงานซิ่นนกนะคะพี่ๆค่ะงานซิ่นนก จะทอตั้งแต่เอวนะคะ จนถึงตัวซิ่น แต่ตัวนี้ได้มาใหม่ นะคะ สัปดาห์ที่แล้วได้มา3สีนะคะ อันนี้เป็นสีใหม่ จะ เป็นออกครามเลยนะคะ ของจริงจะเป็นคราม น้ำปู นะคะ สวยมากผืนนี้นะคะครามน้ำปู รู้สึกว่าแม่ค้าให้690 บาทเนาะ690 บาท เฉพาะตัวนะคะ อันนี้เป็นเฉพาะตัว แต่ว่าเขาทอถึงเอวนะคะ690ส่วนอันนี้จะเป็นผ้าซิ่นดอกแก้วนะคะ2เฉดสีนะคะสำหรับพี่ๆบางท่านที่อาจจะ อยากรับตัวซิ่นไปนะคะ ตัดนะคะ ตัดเสื้อตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มี เฉด2เฉดสีนะคะให้พี่ๆได้ เลือกกัน จริงๆในร้านเรามีหลายสีนะคะสำหรับงานดอกแก้ว นะคะ งานดอกแก้วให้พี่ๆได้เท่าไหร่ ปกติมันต้อง900 800เนาะให้800นะคะสำหรับตัวผ้าซิ่นงานดอกแก้วนะคะแม่ค้าจะให้พี่ๆในราคา800 บาทฟรีค่าจัดส่งยกเว้นการจัดส่งแบบปลายทางนะคะสำหรับเช้านี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ